สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม Mac Action ครับ อยู่กันแถวสมุทรปราการ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่สถาบันยานยนต์ ก็คือวันนี้จะมาดูกันว่าหมวกกันน็อกใบหนึ่งเนี่ยก่อนที่มันจะถูกขายในประเทศเราเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการการทดสอบอะไรบ้าง แน่นอนมันมีด่านอะไรบ้าง ค่าความปลอดภัยเป็นอย่างไร รวมไปถึงคุณภาพของหมวกต้องมีมาตรฐานขนาดไหน ถึงจะได้มาตรฐานและนำเข้ามาขายในประเทศไทยได้นะครับ วันนี้เราจะไปดูกันเลย เขาบอกว่ามันมีด่านทดสอบสถานีทดสอบกันที่สถาบันยานยนต์เลย เดี๋ยวไปดูมาพร้อมกันกระเป๋ายังไม่ได้วางเลยจริงๆไป เอาละครับ มากันถึงในห้องนี้ครับ บอกเลยว่าผมไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวแล้ว ผมมีพี่ชายของผมอีกคนหนึ่งแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับสวัสดีครับผมชื่อโอกันทานะครับเป็นไอ้พนักงานทดสอบครับ
ครับนะผมเรียกพี่โอนะ
ครับผม
โอเค เราอยู่กันในห้องอะไรครับพี่โอตอนนี้ครับ
ตอนนี้จะเป็นห้องไอ้ทดสอบไอ้หมวกกันน็อกนะฮะเป็นหมวกนิรภัยสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ครับผม
ครับ จริงๆเนี่ยในการทดสอบครับ สำหรับ หมวกนิรภัยเนี่ยหรือผมใช้คำว่ามันมีกี่ประเภทอะไรฮะในการทดสอบนี้จริงๆของที่นี่
อ๋อ ที่นี่ก็จะ test เป็น2ประเภทนะครับก็จะมีหมวกนิรภัยสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์หรือหมวกกันน็อก
ครับ
แล้วก็จะอีกแบบหนึ่งก็เป็นหมวกนิรภัยสำหรับผู้ใช้ งานอุตสาหกรรมหมวก safety ที่เราเรียกกันปิดปากครับผม
ก็เหมือนที่เวลาตามไซต์งานที่เวลาเป็นหมวก safety
ใช่ครับ ครับผม
โอเค แต่วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของหมวกกันน็อก pure ๆเลยว่า คำถามแรกผมเลยถามเลย ทำไมเราถึงต้องทำการทดสอบวันนี้ครับ
อ่า
ทดสอบเพื่ออะไรปลายทางมันเป็นยังไง
ไอพูดถึงไอ้หมวกกันน็อกก่อนนะครับหมวกนิรภัยสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ก็คือมันตัวเนี้ยมันเป็นถ้าเขาเรียกว่ามกบังคับถ้าเราจะขายที่บ้านเรา
ครับ
เราก็ต้องเอามาทดสอบเพื่อขอมก
ก็อย่างเช่นสมมุติผมมีหมวกผม ผลิตหมวกขึ้นมาแบรนด์ Mac เนี่ย
ครับ
Mac Action เลยของผมผมทำหมวกขายต้องมาทำการทดสอบก่อน
ครับก็คือถ้าจะขายในบ้านเราก็ต้องขอมก
ในประเทศไทย
ขอมกเพื่อจะขายครับผม
พูดง่ายๆต้องขอมีมาตรฐานมก.มันจะได้ไม่ผิดกฎหมายในการขายโอเค
ครับผม
ถ้างั้นพี่โอครับพาไปดูเลยดีกว่าครับว่าแต่ละสถานี ใช้ไม่รู้ใช้ผมเรียกถูกไหมนะ
ครับ
มันต้องมีกะเกณฑ์อะไรยังไงบ้างในการทดสอบหมวกกันน็อกใบหนึ่งเนี่ยต่างๆนานา
ครับผม เบื้องต้นหลักๆก็จะมีดูของเรื่องของเปลือกหมวกหรือการเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกครับเราก็จะมีการ test ทดสอบรายการการดูดกลืนแรงกระแทกครับผม
โอเค
แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวสายรัดคาง ตอนนี้ก็ต้องมีการทดสอบเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะตอนนี้เราจะมา อีกรายการหนึ่งจะเป็นรายการของแผ่นบังลมครับ
ครับ
ที่เราจะ test กันวันนี้นะครับ
โอเคครับพี่โอผมอยากรู้แล้วว่าถ้างั้นผมมีหมวกกันน็อกหนึ่งใบมาเนี่ยกระบวนการเริ่มต้นในการทดสอบมันมีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยฮะ
ครับผมได้หมวกมาได้ตัวอย่างมานะครับ ผมก็จะเริ่มมาทำการ mark ตัวอย่าง เพื่อจะทำการทดสอบไอรายการการดูดกลืนแรงกระแทก ก็คือจะทำเอาใส่หัวหุ่นทดสอบ
วิธีการเลย
แล้วก็ใช้ตัวเลเซอร์ mark ตำแหน่งที่จะ drop หรือว่าตัวไอเขาเรียกว่าไอ mark จุดที่จะทดสอบแต่ละจุดก็มีด้านหน้า ด้านบนแล้วก็ด้านหลัง
ซึ่งตรงเนี้ยแล้วไอ้ภายในมันก็จะมีเหมือนหุ่นที่เป็นตัว mark ของมันอยู่แล้ว
หัวเป็นหัวหุ่นเป็นศีรษะทดสอบที่ใช้ในการ mark จุดแต่ละจุดอยู่แล้วครับผม
และไอ้จุดกึ่งกลางที่จริงความสำคัญในการ mark นั่นมันหมายถึงยังไงฮะเพราะว่าเวลาเราสวมจริงๆใช่ไหมอย่างจุด
ใช่ครับมันอ้างอิงมาจากไอ้ศีรษะเราในแต่ละด้านครับผม
mark มันต้อง ซึ่งอันเนี้ยพอเวลาเราใช้เครื่องเนี่ยมันพูดง่ายๆมันจะไม่ได้ mark กันซีซัว
ใช่ครับมันเป็นการอ้างอิงจุดจากหัวหุ่นทดสอบ
ถ้าจริงๆถ้างั้นหมวกใบเล็กหมวกใบใหญ่เนี่ยจุด mark มันก็
อ่ามันเขาจะมีตามไซส์ศีรษะจะมีตามไซส์ของแต่ละไซส์อยู่แล้วมีตั้งแต่500ถึง620ครับผม
จะ ก็คือไซส์พวกตรงเนี้ย
ใช่ครับไซส์ที่ระบุมาตามฉลากที่คนขายเขาระบุขึ้นมา ครับผม
อ่ะครับแล้วพอมีทำการ mark จุดแล้ว
พอ mark เสร็จก็ตัวนี้จะต้องเอาไปเข้าไอการปรับภาวะอุณหภูมินะครับปรับสภาวะอุณหภูมิตามเขาง่ายๆก็คือตามอุณหภูมิบ้านเราก็จะมีอุณหภูมิ ชื้นความชื้น แล้วก็อุณหภูมิร้อนแล้วก็เหมือนในเข้า UV แล้วก็ ไอพ่นน้ำเหมือนฝนตกอะไรประมาณเนี้ยครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเครื่องเดียวเลย
ไม่ครับไม่ครับเป็นตู้แยกเป็นตู้ของแต่ละสภาวะแต่สภาวะอยู่แล้ว
ตู้แยกแต่ละชนิด ก็อย่างเครื่องแรกก็คือ
ไอความชื้น
ความชื้น
25ไออุณหภูมิ25ความชื้น65ครับผม
กี่ชั่วโมงอะอย่างตัวนั้น
4 ชั่วโมงครับ
เพื่อว่าเพราะอันนี้สถานการณ์จริงเปรียบเทียบได้กับอะไร
มันกับเราขับรถไอ้ปานนานๆแล้วอย่างเงี้ยแล้วเกิดอุบัติเหตุขับรถอยู่กลางแดด
อ๋อ
ครับแล้วก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุพอดีครับหมวกมันอาจจะร้อนอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็มีสถานการณ์ไหนอีกนะฮะ
ก็คือต่อไปก็
ความชื้น
ความชื้นความชื้นก็คือเหมือนไอความชื้นทั่วไปอะครับเหมือนอุณหภูมิทั่วไปอะไรประมาณเนี้ย
พูดง่ายๆว่าเหมือนเป็น
อุณหภูมิห้อง
ก่อนจะจำลองสถานการณ์จริงอ่ะมันก็เหมือนเราใช้จริงๆอย่างเช่นแน่นอนบ้านเมืองไทยอยู่แล้วร้อนร้อนจัดฝนตกมี
อ่า ร้อน มีฝนตก
อุณหภูมิตอนเราใส่หมวกกันน็อกจริงเพราะเวลาขี่ตากแดดมันไม่มีเหงื่อมีอะไรเนี่ยอ๋อภายในภายนอกอ๋อโอเคซึ่งกระบวนการนี้มันใช้เวลานานไหมฮะ
อ่า มีเหงื่อ มีเหงื่อมีอะไรอยู่ข้างใน ครับใช่ครับ 4 ชั่วโมงครับ
หนึ่งใบเนี่ยพูดง่ายๆหนึ่งใบมาเนี่ย
ครับ
จาก mark อะไรเสร็จแล้ว
อ๋อ ถ้ารวมรออุณหภูมิแล้วก็ใช้ประมาณใน6 ชั่วโมง
อืมเอ๊ะ เรา mark ก่อนหรือว่าไปอบก่อน
Mark ก่อน
โอเคสามสี่
แล้วก็มัน
หลังจากการ mark ครับก็คือใส่ตู้เลย
ก็ใส่ตู้ แล้วก็เอามา test
โอเค
ก็ผมตีไป
กระบวนการในตู้
mark
กระบวนการในตู้เนี่ยประมาณ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ครับ
พอหลังจาก4 ชั่วโมงในเครื่องตู้อบมาแล้วเนี่ยออกมาเรามาทำการอะไรต่อครับ
ครับ ทีนี้ก็จะมาทำการทดสอบการรายการไอ้ดูดกลืนแรงกระแทกนะครับก็คือ
อืม
เอาจะมาใส่หัวหุ่น
นี่
ครับ
โอ้ประมาณนี้
ครับศีรษะทดสอบแล้วก็ภายในก็จะมีตัวเป็นเซ็นเซอร์อ่านแรงครับเขาเรียกตัว accelerometer ในการอ่านค่า
อืม
G กับค่า HIC
ใส่ไว้ในนี้เลย
ใช่ครับใส่ไว้ในหัวหุ่นตอนทดสอบแล้วก็ผมจะเซตเครื่องตามจุดที่เราต้องการกระแทก
อ๋อ ครับ
ครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานแล้วก็หลังจากไอ้ drop ลงมาแล้วมันเขาก็จะมีตัวเลขให้ดูว่าค่า G กับค่า HIC ได้เท่าไหร่ ครับผม
อืมซึ่งก็จะระบุบอกทั้งหมดเลยผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าเพราะหมวกไซส์ไหนก็จะมี หัวหุ่นเนี่ย
ครับ
ตามไซส์เลยนะ
ครับตามไซส์ที่ลูกค้าหรือว่าไอ้ลูกค้าหรือว่าไอ้ที่สอนมาทดสอบระบุไว้ครับ
คนที่มาทดสอบ โอเค อ๋อเอ๊ะพี่โอเมื่อกี้ผมเห็นพี่พูดถึงตัวเลขสองค่าที่เราได้จากการทดสอบนี้มันมีอะไรบ้างนะฮะ
อ๋อครับผมค่าแรกก็จะเป็นค่า Peak G ครับก็อันที่2จะเป็นค่า HIC ก็คืออัตราการบาดเจ็บของศีรษะครับ
อย่างค่าแรกพิกซี
ทั้ง ค่าแรก Peak G Peak G คือการไอแรงที่มากระทำต่อตัวหัวหุ่นครับเต็มๆแล้วก็
คือ พิกจี อืม
ไอสองค่านี้ ก็ถ้ายิ่งต่ำมันก็จะยิ่งดีนะ
ก็เหมือนเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบว่ามันมีค่ามาตรฐานไหมหรือว่าไม่ควรเกินหรือว่าควรต่ำเท่าไหร่
อ๋อไม่มีครับ ไอค่าตัว Peak G เนี่ย จะไม่เกิน275นะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนค่า HIC เนี่ยจะไม่เกิน 2,400
อ๋อผมเข้าใจแล้วอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่ว่าเหมือนที่เราเคยเห็นนะตามในออนไลน์ต่างๆที่แบบจับหมวกกันน็อกมาใบหนึ่งราคาไม่แพงปุ๊บจับทุบฟาดฟาดทีอุ้ยยังแข็งแรงเอารถทงรถทับไม่เป็นไร
ค้อนทุบ
อย่างนั้นนะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เพราะจริงๆความสำคัญของหมวกกันน็อกมันคือความปลอดภัยของ
ครับ คือผมครับก็คือการ
ผู้สวมใส่
ครับก็คือเป็นการ soft แรงไม่ได้ว่า <laughs> ทนแรงอะไรพวกนั้นใช่ครับ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหมวกกันน็อกใบหนึ่งมันนอกจาก shell ด้านนอกนะครับความปลอดภัยการกระจายแรงการซับแรงของ
ครับ อ่า ครับ
โฟมบุนุ่มข้างในทั้งหมดมันหมายถึงคุณภาพของหมวกกันน็อกใบนั้นๆที่จะส่งผลโดยตรงต่อผู้สวมใส่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆไม่ใช่ว่าสีสัวทำภายนอกไม่แตกแต่ถ้าด้านในมันเหลวก็ เราไม่สามารถวัดอะไรได้แต่อันเนี้ยสามารถวัดค่าได้จากเครื่องที่มีมาตรฐานนั่นเองครับ
ครับผม
อ่ะแล้วจาก station นี้ต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อครับพี่โอ
ต่อไปก็จะเป็นรายการ เป็นสายรัดคางนะครับ
อืม
ตัวนี้ ก็คือ จะดูว่าสายรัดคางที่ใส่มากับหมวกเนี่ย มีมาตรฐานไหมเป็นไปตามมาตรฐานไหมก็จะมีเครื่องทดสอบที่เราใช้กันอยู่ครับ
ก็คือจะเป็น ทดสอบแรงได้ว่ามันคือการทดสอบหาค่าอะไรจากสายรัดคางครับ
ครับ ทดสอบหาความแข็งแรงของตัวสายรัดคางที่หมวกใบนี้มีอยู่เนี่ยครับก็จะดูอยู่2ค่าก็คือความยืด ของตัวหมวก ของสายรัดคาง ครับแล้วก็อีกอันนึงก็ดูพวกหมุดย้ำที่ย้ำมาเนี่ย ว่า มันสามารถรับแรงที่เรากระทำได้ไหมไม่หลุดไม่หักไม่แตก
อืม
แล้วก็เปลือกหมวกตัวนี้ก็สามารถรับแรงที่มากระทำได้ไหมมัน ดูได้หลายอย่างเหมือนกัน
ได้แล้วจากไอเนี้ยถ้าเป็นตามเป็นตัวเลขตามสถิติอะมันจะมีตัวเลขไหนบอกว่า เหมือนเกณฑ์มาตรฐานนะฮะ
เกณฑ์ตัวนี้ เราจะดูอยู่สองค่านะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือไอ้ความยืดของสายรัดคาง แล้วก็อีกค่าหนึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าความยืดถาวรเป็นความยืดที่เสียไปถาวรครับ
อืม
ก็ไออันแรกเนี่ย ต้องไม่เกินไอ้35มิลลิเมตรหลังจากทดสอบแล้วความยืด
อ๋อมันต้องยืดได้ไม่เกิน 35 มิลลิเมตร
ใช่ครับ ส่วนค่าที่2ก็คือไอ้ความยืดถาวรอ่ะจะต้องไม่เกิน25
อื
ครับผม
ม พูดง่ายๆก็คือเกิดอุบัติเหตุนะครับอีกหนึ่งจุดอย่างที่พี่โอพูดเมื่อกี้เวลาเราใส่หมวกใช่ไหมเราก็ต้องรัดคางเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยพอมันเกิดแรง
เกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนมันเกิดแรงกระชากอยู่แล้วไม่ว่าจากทิศทางไหนก็ตาม
ครับ ครับ
เนี่ยกระชากสมมติปุ๊บจากที่ดูเราเห็นเครื่องใช่ไหมที่มีให้ดูเนี่ย มันถูกกระชากออกแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีในเรื่องของจุดยึดที่เป็นสาย
ครับ
ว่ามันดึงออกไปมากแค่ไหนรวมไปถึงจุดที่เป็นยึดระหว่างสายกับหมวกตัวเองที่ว่า
ครับ เป็นพวก ขาพวกหมุดย้ำต่างๆครับ
ความหนาความแน่นความอะไร
ครับ
แล้วก็แน่นอนว่า
สายไม่ขาดไม่มีอุปกรณ์ไม่แตกไม่หัก
ใช่ยังอยู่ครบถ้วนยังล็อกยังอะไรอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดสถานการณ์จริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
คุณคิดดูถ้าเกิดมันถูกกระชากแล้วสายตรงเนี้ยอย่างที่บอกพูดมันห
หลุด หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกก็จะไม่สามารถที่จะไอ
ลุดไปหรือว่า
สร้างความปลอดภัยให้ศีรษะเราได้
ใช่
ครับ
พูดง่ายสายหลุดหัวอยู่ด้านในหมวกคุณอาจจะกระเด็นออกไปเพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็อาจจะไม่เกิดแล้วสถานีเนี้ยมันก็คือจะวัดในเรื่องของการทดสอบของสายรัดคางเรื่องของคุณภาพนั่นเองว่า ต้องได้คุณภาพแล้วก็ได้ตัวเลขอย่างที่พี่โอแจ้งไปว่าไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นั่นเอง
ครับ ครับ
ก็คือพูดง่ายๆใน station เนี้ยมันจะมีหมวกที่มาทดสอบทั้งสายรัดคางทุกประเภทเลยใช่ไหมพี่
ครับต้องทุกแบบทุกหนึ่งล็อตต้องเอามาหนึ่งใบเพื่อทดสอบรายการนี้อยู่แล้วครับ
บ้านๆเราเลยคือ Grip Lock ก็มาทดสอบดีดีลิงก็มาทดสอบเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ครับใช่ครับทุกแบบ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับพี่โอที่พี่โอบอกว่ามันเป็นในเรื่องของ visor ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความสำคัญเหมือนกัน
ครับ ที่มีความสำคัญใน
ใช่
อย่างตัวนี้เราจะเป็นการทดสอบที่เขาเรียกว่าการคุณสมบัติทางกลของ visor ก็คือบ้านของเราจะใช้การเจาะ
ครับ
ใช้ตัวลิ่มเจาะว่า ไอ้ visor เนี่ยมันสามารถรับแรงที่กำหนดได้ไหม
ครับ
ครับไม่แตกไอ้มีถ้ามีแตกมีหักเนี่ย ก็คือเราจะมาดูว่า องศาของเศษเนี่ยว่ามันเกิน60ไหมอะไรประมาณนี้
ก็คือจะมีในกรณีที่ทั้งเจาะลงมาแล้ว
ครับ เจาะ ไม่แตกไม
คงสภาพเดิม่แต่
แตกกับบางเคสก็จะมีที่แตก ครับแตก
ก็จะเอาไว้ตรงนั้นมาดูว่า
ครับมาดูว่าเป็นไปตามเกณฑ์ไหมว่าไอ้ความแหลมของไอ้ตัว visor เนี่ยบางครั้งมันแตกไปแล้วมันอาจจะมาทิ่มตาทิ่มหน้าเราอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องไม่เกินเท่าไหร่นะถ้ามันแตก
มันต้องมากกว่า60องศาครับ
พี่โอครับนอกจากนี้ครับยังมีการทดสอบอะไรอีกครับแน่นอนว่าหมวกมันมีหลายประเภท
ครับผมต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของเปลือกหมวกใช่ไหมฮะแต่เห็นจะมีบางยี่ห้อที่เขาจะเสริมพวกอุปกรณ์ไอ้ดักลมหรือ
ครับ พวก
มีรูเจาะรูใส่ครอบที่กันลมอะไรพวกนี้ครับ
จุดที่มันแยกยืดมานอกเหนือเพราะเดี๋ยวนี้จะเห็นเยอะมากเลยที่มี
ใช่ครับ อันนี้ก็จะมีรายการทดสอบเหมือนกันเป็นเขาเรียกว่ารายการ ส่วนยื่นจากเปลือกหมวก
อ๋อ
อันนี้
ครับ
จะมีเครื่องมือทดสอบเหมือนกันครับ พอคือหลังจากทดสอบแล้วเนี่ย อุปกรณ์พวกนี้มันต้องหลุดหรือไม่ก็เขาจะมีเหมือนเนินเล็กๆไว้เวลากรณีที่ถลายไปแล้วมันไปติดพวกนี้ มันต้องข้ามเนินนั้นได้
อืม
ครับ
เพราะถ้าติดมันก็จะเกิดอันตรายใช่ไหมสถานการณ์จริงอย่างเช่นอะไรบ้างพี่
ใช่ครับก็อันตรายก็คือ ก็อย่างไปติดแล้วทีนี้มันถ้ามันไม่หลุด คอเราก็จะ อาจจะมีคอหักอะไรประมาณนี้ครับ
อืเหมือนทำให้แบบ
ให้
มัน
มีเพิ่มโอกาสที่จะ มีไอ้ความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
เพิ่มความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น อ๋อ นั้นเดี๋ยวผมเข้ามาขมวดสั้นๆนะในการ ทดสอบอย่างที่พี่โอบอกไปทั้งหมดเลยก็คือ ความสำคัญของเปลือกหมวกทั้งหมดเนี่ย
เปลือกหมวกครับ
แล้วก็ในส่วนของที่เป็นสายรัดคาง
สายรัดคางครับ
แล้วก็เป็น visor หรือชิวหน้านั่นเองส่วนใหญ่แผ่นบังลม
เป็นตัว visor ครับแผ่นบังลม ครับ
ที่เป็นส่วนสำคัญ3ส่วนที่ในเรื่องของความปลอดภัยและก็ได้มาตรฐานครับ
ครับผม
ถ้างั้นผมสงสัยแล้วถ้างั้นมันก็ต้องมีที่นี่มันมีหมวกถูกนำมาทดสอบเยอะแล้วถ้าอย่างเงี้ยอย่างไอ้พวก ค่าที่เราได้อะถ้าผมถามบ้านๆเลยมันต้องมีคนถามอยู่แล้ว แล้วอย่างนี้หมวกถูกหมวกแพงอะพี่ มันแตกต่างกันไหมในความปลอดภัย
ถามว่าแตกต่างกันไหมใช่ไหมครับก็มันจะขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ในการ ไอ้ผลิต อย่างไอ้หมวกแพงอาจจะใช้พวกวัสดุที่มันอาจจะดีกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้ฟันธงว่าหมวกถูกหมวกแพง ผ่านหรือไม่ผ่านอะไรยังไงเนี่ยผมขอให้มาดูตัวที่ตัวมอกที่ติดบนตัวหมวกดีกว่าเพราะว่า ถ้าผ่านไปเนี่ย มันน่าจะ เขาเรียกว่า น่าจะมีความปลอดภัย พอๆกันนะครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมสรุปจากที่พี่โอบอกให้ก็คือ
อ่า นะ
พูดง่ายๆอ่ะในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยอ่ะทุกคนต้องผ่านเส้นอยู่แล้วโดยความหมายถ้าเป็นคนบ้านๆก็คือมึงจะปลอดภัยอ่ะคุณต้องสอบผ่านแต่ผ่านมากผ่านน้อยอันนั้นแล้วแต่กันไปซึ่งแน่นอนถ้าในชีวิตจริงคืออันนี้คือเกณฑ์ความปลอดภัยที่ทุกคนต้องมีส่วนถ้าถามผมเลยก็ได้จากที่พี่โอพูดก็คือแน่นอนหมวกที่มีราคาสูงมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
material ส่วนประกอบต่างๆในเรื่องของคุณภาพต่างๆสีเสือสีสันทุกอย่างที่รวมมาเป็นหมวกใบนั้นๆแน่นอนว่ามันก็แล้วแต่อันนี้เราว่ากันในส่วนของ การทดสอบนี้เท่านั้นนะ ว่าทุกคน ขายในไทยต้องผ่านมาตรฐาน
ครับ
มก.ประมาณนี้
ครับผม
ถ้างั้นฝากอะไรถึงคนที่จะเลือกซื้อหมวกกันน็อกหน่อยฮะพี่โอในมุมพี่โอเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ แนะนำให้นะครับเลือกซื้อหมวกที่มีเครื่องหมายมก นะครับก็จะได้มั่นใจว่าได้มันผ่านการทดสอบจากทางแลบหรือว่าสมอที่เขารับรองอยู่แล้ว ก็มั่นใจว่าเป็นหมวกที่ปลอดภัยครับ
แน่นอนว่าครับในการซื้อหมวกกันน็อกใบหนึ่งอ่ะเหมือนที่พี่โอพูดแน่นอนว่าพื้นฐานในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานมก.ต้องผ่านอยู่แล้วพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็น พื้นฐานอย่างที่พี่โอพูดไว้ตอนต้นเลยว่าหมวกกันน็อกที่ขายในประเทศไทยนะต้องผ่านการทดสอบ
ครับ การทดสอบ
นี้ซะก่อนนะ
ครับ
ก็ลองไปดูก็ได้เลือกซื้อหมวกแน่นอนว่าในโลกนี้ครับยังมีค่ามาตรฐานหมวกกันน็อกมากกว่านี้อีกเยอะแต่ว่าในกรณีนี้แน่นอนว่าพื้นฐานอย่างน้อยอย่างที่พี่โอแจ้งก็คือขายในประเทศไทยคุณต้องดูก่อนว่าหมวกใบนั้นมีมก.หรือยังนะครับเป็นพื้นฐานนะ ก็ถือว่าเป็นข้อง่ายๆก็ได้นะส่วนในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานอื่นๆนั้นครับยิ่งมียิ่งดีอยู่แล้วครับในเรื่องของคุณภาพในการทดสอบจากต่างประเทศก็ดีนะวันนี้มีเยอะมากเลยก็คือเลือกซื้อหมวกดูคุณภาพให้ดีๆนะครับอย่าไปซื้อหมวกที่ไม่ได้รับคุณภาพแล้วกันก่อนจากกันไปครับสุดท้ายแล้วเราต้องขอขอบคุณสถาบันยานยนต์ครับที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆวันนี้ยอมรับว่าค่อนข้างไฮเทคและมีมาตรฐานมากรวมไปถึงบุคลากรอย่างนี้ผมได้ข้อมูลเยอะเลยจากพี่โอที่มาแนะนำในเรื่องของ station ในเรื่องของการทดสอบต่างๆนะครับอันนี้ทางนิตยสารมอไซค์ขอขอบคุณมากๆเลยครับก่อนจากกันไปครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของพวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมแม็กแอคชั่นขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ